มื้อนี้ก็สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้า สำหรับไผที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและก็กดติดตามให้นำเด้อจ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วจ้าหลังจากที่เฮามุมขอบข้างหลังคาเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะทีนี้เฮาสิพามาเบิ่งวิธีการทำ ไอ้ขอบ ขอบจั่วจ้ะพี่น้องขอบจั่วหรือว่าภาษาอีสานบ้านเฮาก็ฮ้องว่าลบเนาะขอบจั่วหลังคาของเฮาเนาะจ้ะ อันดับแรกเนาะจ้ะเฮาก็นำ ขอบจั่วของเฮาหรือว่าแผ่นลบของเฮาเนาะมาทาบกับแผ่นอลูซิงค์หรือว่าแผ่นเมทัลชีทเนาะจ้ะตามที่เฮาเห็นนี่แหละเมื่อ ทาบเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวที่มันเป็น ร่องที่มันนูนขึ้นจ้ะพี่น้องเฮาก็ใช้สีเมจิขีดไว้จ้ะขีดไว้เพื่อหยังขีดไว้เพื่อเฮาสิได้รู้จักระยะมันว่าเฮาสิได้ตัดส่ำใดมันจะสิได้เข้ากับร่องอลูซิงค์ของเฮาจ้ะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเนาะจ้ะที่สิเฮ็ดให้ลบหรือว่าไอ้ขอบจั่วของเฮานี่มันสวยงามจ้ะพี่น้อง ถ้าว่าเฮาบ่อยากเฮ็ดแบบนี้ก็ได้จ้ะ ถ้ามันเป็นแผ่นมาแบบนี้เลยเฮาก็สามารถไปยิงสกรูใส่เลยก็ได้จ้ะแต่ว่ามันสิบ่ลงล็อกปานใดจ้ะมันสิค่อยเห็นเป็น เป็นรูจ้ะว่าง่ายๆภาษาบ้านเฮาก็ได้เนาะ มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านจ้ะขึ้นอยู่กับว่าเฮาต้องการแบบใดมักไผมักมันเนาะ เมื่อเฮา ขีดเว้นระยะที่เห็นเมื่อกี้นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เฮาก็สิมาตัดจ้ะใช้กรรไกรที่มันคมแน่จะตัดจ้ะ ช่างเพิ่นนี่เพิ่นชำนาญเนาะเพิ่นก็ตัดง่ายตัดสบายแต่ว่าถ้าสำหรับเฮาสิเฮ็ดเองตัดเองเนาะจ้ะก็ขอแนะนำเด้อจ้ะให้ใส่ถุงมือก็สิเป็นการดีที่สุดละจ้ะแล้วก็เวลาเฮาตัดให้ระมัดระวังเป็นอย่างมากเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันสิบาดมือเฮาจ้ะถ้าบาดมือเฮามานี่รับรองว่าได้แผลแน่นอนจ้ะเฮาต้องเฮ็ดด้วยความระมัดระวังและก็ต้องมีความชำนาญพอสมควรเนาะช่างเพิ่นนี่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ตลอดเนาะจ้ะเฮ็ดมาหลายหลังมันก็เลยมีความชำนาญจ้ะ เพิ่นก็ตัดได้สวยงามได้ถ้าเป็นช่างถ้าเฮาตัดก็โอ้ยเพื่อสิตัดได้แต่ละอันมันก็บ่ได้ง่ายดอกจ้ะถ้าไอ้บ่แม่นมือช่างคือเพิ่นนี่ถ้าเพิ่นเป็นมือช่างกว่านี้เพิ่นตัดนี่สบายเลยจ้ะ เมื่อเฮาตัดข้างนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮาก็สิไปตัดอีกข้างหนึ่งนะเนาะจ้ะพี่น้องมันต้องตัดทั้งสองข้างเด้อจ้ะบ่แม่นตัดข้างเดียวแล้วละแล้วเด้มันต้องตัดทั้งสองข้างเนาะจ้ะก่อนที่เฮาสิเอาขึ้นไปติดตั้งเอาขึ้นไปใส่ไอ้ขอบจั่วหลังคาของเฮาเนาะจ้ะ เมื่อเราตัดขอบจั่วเสร็จเรียบร้อยจ้ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยได้ตามแบบที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เราก็ต้องเอายกขึ้นไปมุงข้างบนเนาะจ้ะพี่น้อง ข้างบนหรือว่าทางเทิงเนาะ ทางเทิงของหลังคาก็สิเป็นลักษณะแบบที่เห็นนี่แหละจ้ะ เวลาเราใช้สกรูยึดแล้วมันก็สิเลียบลงกับแผ่นอลูซิงค์ของเราเลยละจ้ะ หรือว่าแผ่นเมทัลชีทนะจ้ะ ถ้าไอ้สกรูมันยังบ่ยิงมันก็สิเป็นแบบไอ้เงึ่งๆขึ้นแบบนั้นละจ้ะ มันก็สิบ่เรียบละจ้ะพี่น้อง เราก็สังเกตได้เลย และก็ขอแนะนำเด้อจ้ะ ถ้าเป็นทรงสามเหลี่ยมและก็มันมีความสั้นหลายนะจ๊ะ หลังคามันมีความความสั้นหลายนี่ ให้ขอแนะนำว่าให้ใส่ขอบจั่วนะหน้าห้าสิบห้าจ้ะ แต่ถ้าใส่หน้ายี่สิบนี่ มันมันน้อยจ้ะ มันน้อยเกินไป เพราะมันสั้น มันอาจสิไอ้กวบได้บ่คักนะจ๊ะ กวบได้บ่คักปานใดจ้ะ มันสิอาจแบบว่ามันสิบ่ค่อยถูกแปนะจ๊ะสำหรับไม้นะจ๊ะ เพราะว่าหน้ายี่สิบมันหน้าน้อยจ้ะ มันต้องเอาหน้าแบบห้าสิบห้าเลยจ้ะ แบบที่อันมากับมันของอิ๋วก็ใส่บ่ได้จ้ะ อิ๋วก็เลยได้ไปซื้อใหม่จ้ะ ตัวนี้คือซื้อใหม่ ซื้อใหม่มาแล้วเป็นหน้าห้าสิบห้าจ้ะ ที่สั่งกำลังยิงอยู่นี่ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยจ้ะ เวลาเราไอ้ยึดสกรูหลังคาอลูซิงค์หรือว่าเมทัลชีทของเรานี่ อย่ายึดไอ้ลงไปแห้งจ้ะพี่น้อง ให้ยึดพอดีให้มันพอดีอยู่นี่ก็พอจ้ะ ถ้าเรายึดลงไปแห้งนี่ มันหลังคาของเรามันอาจสิบุ้มเข้าไปได้จ้ะ มันอาจสิบ่งามจ้ะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับใครที่มักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า คลิปนี้ก็ลาไปส่ำนี้ละจ้า